ยินดีที่ได้พบ นี่คือ Whisper Within Tarot เสียงกระซิบภายในไพ่ทาโร่ จากคลิปที่แล้วที่เราเล่น Wish Magic Random กันไป รู้สึกว่าเป็นอะไรที่สนุกมากตอนที่เราทำวันนี้เราก็เลยจะมาทำ Wish Magic Pick a Card กัน มาลองดูกันว่า Pick a Card จะเหมือน Random Card หรือว่าจะสนุกกว่า Random Card ยังไง เรามาลองดูนะคะ วันนี้เราจะมาในหัวข้อ สิ่งที่กำลังเดินทางเข้ามาในชีวิตคุณ มาดูกันนะคะ ว่าสิ่งที่กำลังเดินทางเข้ามาในชีวิตคุณคืออะไร เหมือนเดิมนะคะ ขณะที่เราสับไพ่ ให้คุณเพ่งมาที่ไพ่นะคะ เริ่มตั้งจิตนะ อึ๊บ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 ไม่หล่นไม่หล่นไม่หล่น นี่เมื่อคุณตั้งจิตเสร็จแล้วให้คุณสูดลมหายใจเข้าลึกๆนะคะ และเริ่มเพ่งพลังไปที่ไพ่ค่ะ คุณอยากรู้เรื่องอะไรลองถามไพ่ดูนะคะโอเค จากนั้นเราจะแบ่งไพ่ออกเป็น3กองนะคะ เราจะแบ่งไพ่ออกเป็น3กอง โดยแต่ละกองจะมีแค่2ใบนะคะ เหมือนที่เราเคยทำแรนดอมกันตอนนี้เราได้ไพ่มา3กองแล้วนะคะ ให้คุณตั้งจิตสูดลมหายใจเข้าออกลึกๆ แล้วคุณลองดูว่ามีกองไหนที่เชื่อมโยงดึงดูดกับคุณมากที่สุด กองที่คุณรู้สึกว่าใช่ที่สุด หวังว่าจะเลือกกองกันได้แล้วนะคะ ทีนี้ เรามาดูดอกไม้สีแดงกันก่อนเนาะ ดอกไม้สีแดงนะคะ คนที่เลือกกองที่เป็นดอกไม้สีแดงนะ โอ้ สิ่งที่กำลังเดินทางเข้ามาในชีวิตคุณคือคนที่เลือก กองดอกไม้สีแดงนะคะ หลังจากที่ชีวิตคุณอาจจะก่อนหน้านี้มัวหมองมานาน หลังจากนี้ก็คือจะสว่างสดใส เพียงแค่คุณขยันตั้งใจทำงานมุ่งมานะ กับงานที่คุณได้รับมอบหมาย ชีวิตคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่า The Sun ก็คือไพ่ที่ดี และต่อด้วยEight of Pentacles ตัวแทนของคนขยัน ถ้าเกิดว่าคุณขยันชีวิตดีขึ้นเรื่อยๆ หลังจากนี้อย่างแน่นอน แค่คุณสู้ เพราะแสงสว่างได้เข้ามาในชีวิตคุณแล้ว ให้คุณตั้งใจหลังจากนี้และ อันนี้คือคนที่เลือกกองที่1นะ 2นะคะ ดอกไม้สีขาว สิ่งที่กำลังเดินทางเข้ามาในชีวิตคุณ สำหรับกองที่2ดอกไม้สีขาว คุณดูเป็นคนทำงานเก่ง ที่เก่งเรื่องงาน คุณมีความมั่นใจ มีความมุ่งมั่น มี passion มีความฝันที่แรงกล้ามาก เป็นคุณเก่งคนหนึ่งเลยแหละ แต่คุณดูออกจะ มีความยึดติด มีความ เขาเรียกว่าอะไรนะ หวงแหน หวงแหนงาน อาจจะแบบไม่ชอบให้ใครเข้ามา อาจจะแบบว่า ไม่ชอบให้ใครเข้ามาข้องแวะ เกี่ยวกับของของคุณ หรือสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ สิ่งของที่เป็นของคุณ คุณอาจจะยึดติดหวงแหนจนมากเกินไปหรือเปล่า คุณลอง ถ้าเกิดว่าอะไรที่มันมากไป บางครั้ง มันก็อาจจะทำให้คุณลำบากได้ คุณลอง ปล่อยมือดูสักหน่อยไหม ลอง ถ้าคุณไม่อยากปล่อยมือ คุณลองคลายมือออกจากสิ่งที่ยึดติดหรือสิ่งที่หวงแหนเอาไว้สักหน่อย แล้วมันอาจจะทำให้คุณสบายใจขึ้น ผู้คนรอบข้างอาจมองคุณในแง่ดีขึ้นก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นลองคลายมือออกสักหน่อย เรามาดูกองสุดท้าย กองสุดท้ายดอกไม้ อันนี้สีเขียวเนาะ โอเค ว้าว The Fool สิ่งที่กำลังเดินทางเข้ามาในชีวิตคุณ คุณดูเป็นคนเจ้าสำราญ ดูเป็นคนแบบเรื่อยๆ ฉันยังไงก็ได้อะไรแบบนี้ แต่ในอีกด้านหนึ่งคุณก็เป็นคนจริงจังกับงานมาก พยายามทำเป้าหมายของคุณให้สำเร็จ คุณจะเป็นคนเจ้าสำราญยังไงก็แล้วแต่ แต่อีกด้านหนึ่งของคุณก็เป็นคนที่ขยันขันแข็ง เป้าหมาย การงานที่คุณมี คุณพยายามจะทำให้มันสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี แม้คนภายนอกจะมองคุณว่า โอ๊ย ตอนนี้เจ้าสำราญจังเลย ตอนนี้ดูมีอิสระ ดูมีอิสระ ทำนู่นทำนั่นทำนี่ได้ แต่อีกด้านหนึ่งคุณเป็นคนที่แบบเคร่งเครียดกับงาน โดยที่ไม่มีคนอื่นมานั่งรู้ ภายนอกอาจจะแบบ โอ้ ฉันลันลา ปั๊บ วู้ฮู้ แต่ภายในแบบ วันนี้งานฉันจะเสร็จให้ทัน 4 โมงเย็นให้ได้ อะไรทำนองนี้ เพราะฉะนั้น <laughs> การที่คุณเป็นแบบนี้ก็อาจจะเป็นข้อดีอยู่เหมือนกัน เพราะถึงยังไง ต่อให้คุณเป็นคนลันลา มีอิสระ รู้สึกว่า โอ้ ฉันชิลๆยังไงก็ได้ แต่อีกด้านหนึ่งคุณก็คือลงมือทำเพื่อให้มันสำเร็จ ถือว่า งานนี้ยังไงก็ สิ่งที่คุณจะเข้ามาหาคุณ รู้สึกว่า เป็นสิ่งที่ดีนะ การที่ มีสิ่งที่ดีๆกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณก็เป็น อีกเรื่องหนึ่งสำหรับใครที่ สำหรับเราวันนี้การ พิกอากาศเป็นอะไรที่เราเจอบุคคลที่ไม่เหมือนกันเลย อย่างถ้าคุณเลือกดอกสีแดงเงี้ย อีกด้านหนึ่งคุณที่เคยมืดมน จากนี้ไปคุณก็จะเจอแสงสว่างแค่มานะ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะสำเร็จ ส่วนคนที่เลือกดอกไม้สีขาว คุณเป็นคนเก่งมาก เป็นคนมี passion แต่คุณแค่ยึดติดมากเกินไปหน่อย คุณอาจจะหวงสิ่งที่คุณมีเกินไป คุณลอง คลายออกนิดนึง นิดนึง ลองปล่อยนิ้วก้อยดู หรือไม่ถ้านิ้วก้อยมันง้างยากไป คุณลองง้างนิ้วโป้งของคุณดู ทีละนิดทีละนิดค่ะ อย่าไป ง้างทีเดียวรวดเดียว ถ้าเกิดว่าคุณยังรู้สึกไม่สบายใจ คุณลองค่อยๆง้างดู ส่วน เราชอบคุณมาก คนที่เลือกกล่องที่3 เรารู้สึกว่า คุณมีมุมที่ อาจจะบางคนเขาไม่ได้รู้ว่าคุณเป็นคนแบบนี้ก็ได้ หรือบางคนเขาก็อาจจะรู้อยู่แล้ว ลึกๆข้างในก็คือ ถึงแม้คุณจะดูแบบชิลๆอิสระ มีอิสระลันลาลันลาไปวันๆหนึ่ง แต่ตัวจริงของคุณ แต่จริงๆแล้วภายในของคุณอาจจะเป็นแบบ เนี่ย หุยเล่หุย พยายามทำตามเป้าหมาย เพื่อ ให้บรรลุเป้าหมายนั้นไป เพื่อให้ฉันเลิกงานให้ทัน แต่ทุกอย่างที่คุณทำอันนี้คือคุณตั้งใจนะ ไม่ใช่คุณไม่ได้ตั้งใจ คุณตั้งใจที่จะทำมันให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ถ้า สำหรับว่า Pick a Card รอบนี้เป็นอะไรที่สนุกมาก คือ การได้ Pick a Card มันทำให้เราเห็นว่า คุณที่เข้ามามีความแตกต่างกันมาก คือเรารู้สึกสนุก แล้วก็สนุกที่ได้ทำ Wish Magic Random กับ Wish Magic Pick a Card เรารู้สึกว่าจากคลิปที่แล้วที่เราทำมาและคลิปนี้ เรารู้สึกว่ามันเหมือนกล่องสุ่มอย่างหนึ่ง ทุกคนว่าไหม กล่องสุ่ม เวลาที่เราหยิบไพ่ออกมา คุณก็ไม่รู้ว่าไพ่นั้นคืออะไร เราเองก็ไม่รู้ว่าไพ่นั้นคืออะไร เราจะรู้ก็ต่อเมื่อเรามาเปิดหน้าไพ่แล้ว เราจะรู้ก็ต่อเมื่อเรามาเปิดหน้าไพ่กันแล้วว่าไพ่นั้นคืออะไร แล้วเรารู้สึกได้อย่างหนึ่งว่า บนโลกนี้ ไม่มีเรื่องไหนในหัวข้อ ที่เราไม่สามารถอ่านไพ่ได้ มันมีแต่ว่า เราเลือกที่จะอ่าน หรือเราเลือกที่จะไม่อ่าน ถ้าเราเลือกที่จะไม่อ่าน ก็คือเราไม่อยากอ่านเรื่องนั้นนั่นเอง แต่ถ้าเราเลือกที่จะอ่าน ไม่ว่าจะเรื่องไหนเราก็สามารถอ่านได้หมดตามหน้าไพ่ แต่ถ้าเรื่องไหนที่เราเปิดไพ่มาแล้วเรารู้สึกว่า เอ๊ะ อันนี้ไพ่มันบอกไม่ชัด เราก็จะเพิ่มใบ เราก็จะเปิด ไพ่เพิ่ม ขึ้นมาอีก1ใบ หรือ2ใบ หรือ3ใบ แต่เราว่า อย่าเกิน2ใบน่าจะเป็นดีที่สุด เพื่อไม่ให้สมองเราเองสับสน การดูไพ่ยิปซีมันก็เหมือนกับ ไม่ใช่เหมือน การดูไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซี คุณอย่าลืมว่าดั้งเดิมมันคือเกมการ์ด ถึงแม้ว่าทุกวันคุณจะดูไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซี มันก็เหมือนกับเรา ได้เล่นเกมการ์ด เราติดเกมการ์ด เราอยากเล่น เราอยากทำ เราอยากไปดู ทุกๆวัน เกมการ์ดในที่นี้ จริงๆมันก็เป็นเกมการ์ดมาก่อนนั่นแหละ เกมอาจจะไปตรงกับในชีวิตคุณในช่วงนั้น หรือบางทีคุณ ดูเพื่อให้สนุก ดูเพื่อผ่อนคลาย ดูเพื่อเป็นอรรถรสในชีวิตอะไรก็แล้วแต่ แต่ยังไงคุณอย่าลืมว่ามันคือเกมการ์ด แล้วเจอกันในคลิปหน้า ขอให้คุณที่เลือกดอกไม้ทั้ง3กองโชคดีนะคะ และนี่คือเสียงกระซิบภายในไพ่